กระเจี๊ยบหลังบ้านกำลังพอดีผัดเลย ก่อนผัดก็ล้างน้ำก่อน วันนี้จะผัดกระเจี๊ยบซอสหอยนางรม ดอกที่ยาวก็นำมาตัดครึ่งจะได้กินสะดวก เสร็จแล้วก็นำกระเทียมมาสับไว้ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน น้ำมันร้อนก็ใส่กระเทียมลงเจียวได้เลย ผัดให้เหลืองหอม เสร็จแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ ทีนี้ก็ใส่น้ำลงไปนิดนึง ก็ใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็ตามด้วยผงรสดี น้ำตาล ซอสหอยนางรม คนให้เข้ากันเลย ทีนี้ก็ใส่กระเจี๊ยบลงผัด ผัดให้สุกเลยนะ เมื่อกระเจี๊ยบสุกได้แล้วนะ ก็ตักใส่จาน โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียว แค่นี้ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ